สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดมางานไหว้ครูค่ะ ที่ตำหนักอาจารย์หยงนาคาพยากรณ์บ้านโคกสะพานขาวอรัญญประเทศค่ะ
อาจารย์หยงมีรับดูดวงทางออนไลน์ค่ะ มีสักลายมือเศรษฐีค่ะ ที่สายมูตอนนี้เขากำลังนิยมกันมากเลยค่ะ ในการสักลายมือเศรษฐีค่ะ มีดูดวงเรื่องการงานการเงินความรักและโชคลาภค่ะ ค่าดูดวงก็คนละ 999 บาทค่ะ รับประกันความแม่นยำค่ะ มีรับดูฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็รับทำพิธีขายที่ดินค่ะ อาจารย์หยงก็มีประสบการณ์การดูดวงมามากกว่า 20 ปีเลยนะคะ ก่อนเริ่มพิธีก็จะมีการจุดธูป 108 ดอกค่ะ
สีสุมังคเลิศลำสิทธิเดชลือซ่านาโทสุดยอดยานไตแก้วสวัสดีน้องในของพุทธบาทคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ยกใส่เก่ายอไว้ระวังเสียง กับผมบัณฑิตพราหมณ์พาคินเกี้ยงขาว เดินทางมาจากสำนักพราหมณ์เชตวันวิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าภาพนั่นก็คืออาจารย์ยงเจ้าสำนักนาคาพยากรณ์ให้มาเป็นพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวงเทพเทวาบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกับผมใครขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้จุดเทียนชัยเพื่อจะได้เริ่มพิธีกรรมพิธีการในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ข้าพเจ้าจะเชิญทั้งเก้านาคาธิบดีเพื่อมาเสริมความเป็นสิริมงคล ให้พิธีกรรมพิธีการในวันนี้ ให้เสริมพิธีกรรมพิธีการในวันนี้เป็นสิริมงคลให้แก่ลูกหลานที่ได้อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าจะขอเชิญพญามุจลินนาคราช พญาผู้ชงนาคราชพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชวังนาคินพรหมประกายโลกคำชะโนด ทูลเชิญพ่อปู่ศรีสัตตานาคราชพญาเพชรพัตตลักษณ์นาคราชพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชพญายัสมันนาคราชพญาคันตสีเทวานาคราช
ข้าพเจ้าตอนนี้ก็ชื่ออาจารย์หยง อยู่สำนักนาคาพยากรณ์มา8 ปีแล้วนะคะ ขอให้สิ่งที่หวังจงสำเร็จ พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ เทพเทวาประทานพรสำเร็จ จงประสิทธิ์แก่ลูกหลานด้วยเถิด สาธุ สาธุค่ะ
ลิงฟังฟ้า คอยคำพวมแลง ตาพระแสงนี้ สีคำเมืองน้ำ ข้าสิยอความดำเดิมดามาเป่า ถึงจอมอุทกังเจ้า ตนเงาอนันตา พาผู้โปกพงเงา นาคราชเจ้าตนโหม จอมเสียผู้กลมกังเก่า ปกจอมทางเจ้าโลกนาถ จอมพระนาคราชแท้น้ำเอิญเหียคาม ผู้ทรงงามสูงโหบทรงสีสันสิง ส่วนควรยิ่งแก้วแนวล้วนกระบวนสี แล้วจึงว่าบัดนี้ ข้าจะแปลงมาจีถอยห้ ความบทบทบาทมานพอนันตนาคราชเจ้าตนเป็นเงาในสากล ตนเป็นใหญ่ในห้องนาที่ท้องแสนยานผู้ขานน้ำมีในห่วมปวมเท่ากับกัน องค์มีฤทธิ์เถิงสะบันผ่านโลกโลกา เมื่อนี้ข้าสิสมมา ว่าห่วมเป็นความเขา เอาอันนี้มีมาด้วยสวยมาลาขาแตงแบ่งคู่แนวเสมอดามงามแล้วจังคอยย้อ หมายสิขอต่อตั้งยังเพียงเฮียงเคินขอสนบุญสนเพิงสนพระผู้เนานาม ผู้น้ำเจ้าอนันตา ขอผู้นาวาภายโพดแน่ยือผู้ทรงสี ฝูงขามีคู่เคียงเฮียงพร้อมหมายมาน้อม ว่านกเถิงโอ้ โอ้ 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 โอ้
โอกาสา สิวันทานอบน้อม ของขวัญเขาแต่งเต่าตึงเข้าใส่กัน ฟันต่างสายสินอันใด ตกแต่ง แต้ม
ายใต้อันหงเฮืองได้หอดพันวสา พวงคายโน สนะ โนบถึงหมายให้บุญเลื่องเลิงเท่า บอนสุขสี ยอสุมาลีพร้อมคันธศาสตร์ปดามี พร้อมความเก้าบาทนี้สีสี ข้าสิวาย กา สาวาวันทานอบน้อมถึงจอมเจ้าผู้ชงคลาตน ยิ่ง มหาจอมพญาเจ้าใหญ่ ใน อุทกังวังอันโนบบรรจบสวน พวงคายโนมโน นอมถวยถึงผู้ชงข้าเจ้าผู้เนาเบิกวางนามสุวรรณสี สมุทธาเสียน บนเวียนวายพญา เจ้าใหญ่ อนันตา สี สา วาลนีฟงคา ของสกาวายอถวายบริบวนควรใดแต่งบุญปุ่นใสให้ฮักษา โนปันทาวาวายขอบุญได้ปกปักฮักษา พร้อมพรมาให้สมด้วยทานิโต แต่งขอให้บุญ ลำแงงเถิดผู้แพงคำสำนวยตา อันวาราช สี ยามีเศร้า เงา แห่งกรมปฐมวงนาคา อนันตเสสา นาคราชตน ยิ่ง อนันตนาคราชตนยิ่งผู้สาพสิ่งบอกเพียงเกิน น้อมไว้ถึงเทียมเท่าทศคุณมีสุภพี สิทธิจงมีแน่ ทอนนา ว่าให้อานักเมือง อยู่เฮืองหอมบุญคุณเป็นจังหองเหียงสองลองจังคองเกวียน อย่ามีหมดหมอดเมียนให้เน่ากะเสียนอยู่สำบาย ปวงข้าแต่งมาได้ผู้เทียนตามไตไหววัน ทา ปวงข้าสมมาไหวขอว่าอยู่ดีเถิน
สวัสดีค่ะ อาจารย์หยงสวัฒนัทนะคะ บัณฑิตพราหมณ์ จากเชตวันพราหมณ์นะคะ ขออนุญาตฝากผลงาน ของอาจารย์เองหมายถึงอาจารย์หยง แล้วก็พ่อพราหมณ์นาคินนะคะ แล้วก็นางรำแม่พลอยนะคะ ติดต่อ 0852379988 ค่ะ ยินดีรับใช้ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ
สาธ
สาธุุ มีเลขทำไมพี่มองไม่เห็น อ๋อ เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้ว
ช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาของหมูกระทะ
สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ